ทนายกับแม่นกไปชี้จุดที่ที่จะซื้อ,อแล้วในคลิปนั้นบอกว่าที่ตรงเนี้ยสิบล้านเราตกใจอะ่ะสิบล้านคือถ้าเราไม่รู้ว่ามีการซื้อขายเป็นที่ของตัวเองเราก็จะเหมือนเราทําบุญทั่วไปจอดค้าน้าข้าไฟอะ่ะแต่นี่พอเรามารู้ทีหลังไงว่าที่ตรงที่จะซื้อเป็นที่ของตัวเองอะ่ะเราก็รู้สึกอ,อ๋อคือเขาเอาเงินไปซื้อที่ของตัวเขาเอง จากกรณีประเด็นในสังคมที่วิาพากษ์วิจาร์ณอย่างหนกักสำหรับอาจารย์น้องไน้เชื่อมจิตเด็กชายวัยแปดขวบอ้างตนว่าเป็นลูกพระพุทธเจ้ามาเกิดเป็นอนาคามีเป็นพญานาคมาโปรดสัตว์สอนธรรมมีพลังการเชื่อมจิตโดยมีประชาชนหลายคนให้ความศรัทธาและตั้งกลุ่มที่ใช้ชื่อว่านิรมิตเทวาจุติ ใช้ช่องทางทั้ง Facebook และ TikTok สื่อสารกับผู้ที่มีความเชื่อและเปิดขายคอร์สการเชื่อมจิตด้วยสื่อได้ตีแผ่ในหลายประเด็นทั้งเรื่องหลักธรรมคำสอนที่แต่ละครั้งอาจารย์น้องไนซ์ได้ออกมากล่าวอ้างผิดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าด้านแปรปริรัยวันวนณบุตรอินฟลูเอนเซอร์อดีตพระมหาไพรวันออกมาเคลื่อนไหวโตและตักเตือนในหลายประเด็น ทำให้ด้านกลุ่มนิรมิตเทวาจุติได้ออกคำถแถลงการว่าสื่อสารมวลชนลงข้อความอันเป็นเท็จจนเป็นเหตุให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์กล่าวหาด่าทออาจารย์น้องไนท์ครอบครัวและผู้เกี่ยวข้องการกระทําดังกล่าวทำให้เกิดความเสียหายขอเรียกร้องนายกรัฐมนตรีตั้งคณะทำงานเพื่อการปฏิรูปการทำงานของสื่อมวลชน ล่าสุดรายการเคลียร์ชัดๆได้เชิญอดีตสาวกของกลุ่มนิรมิตเทวาจุติและทนายภัยสารเรืองฤทธิ์อาจารย์จาตุรงจงอาสานักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนาคุณชลิดาพลมาศหรือต้นออ้ประธานกลุ่มเป็นหนึ่งมาให้สัมภาษณ์และทนายเดชากิติวิทยานันต์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกขโฟอนอินเข้ารายการในตอนจี้ถามเชื่อมจิตไม่ใช่ธุรกิจแน่นวิ โดยอัญภูวนาถคุณพลินดำเนินรายการโดยคุณหวานและคุณแหววนามสมมุติอดีตกลุ่มนิรมิตเทวจุติได้เล่าว่าได้รู้จักอาจารย์น้องไนมาจากอาจารย์รักคำรามโดยได้เชิญชวนไปลงคอส999บาทไม่ได้รู้จักกับอาจารย์น้องไนมาก่อน จุดที่ถอยออกมาเนื่องจากไปเข้าร่วมกิจกรรมที่สมุดปราการจากนั้นเห็นได้ว่าทางทนายและแม่ของน้องไนซ์ได้ออกมาเปิดรับบริจาคเงินในการนำไปซื้อที่ดินในราคา10ล้านบาทเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมซึ่งที่ดินผืนนั้นเป็นที่ดินของแม่น้องไนซ์ก็เกิดความสงสยัยเพราะเคยประกาศขายไว้ในเพจในราคา8 0 0แสนกว่าบาท ซึ่งครอบครัวของน้องไนซ์ก็ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โดยต้นออดได้เสริมประเด็นนี้ว่าทางนั้นขู่จะฟ้องร้องพรบรคุ้มครองเด็กซึ่งแม่อ้างว่าน้องไนซ์นิมิตเห็นว่าอยากได้ที่ของตัวเองโดยเอาบัญชีของหมอท่านหนึ่งมาเปิดรับในที่สุดก็มีการขายกันเกิดขึ้นทานายไพศาลเสริมว่า การซื้อขายที่ดินเพื่อสร้างมูลนิธิสามารถทำได้แต่ประชาชนสงสัยก็อยากให้ออกมาเคลียร์ในเรื่องความโปรง่งใสและมีข่าวว่าเงินที่ได้นำไปเทรดหุ้นโดยพูดว่าส่วนหนึ่งจากการบริจาคจะนำไปเทรดหุ้นด้วย หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คาว่าสน,สนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะอินบ็อกหรือว่ากรองข้อความผ่านทาง Facebook อีซี่ยุคคนนอร์มอลยุคนหรือว่าอีซี่นิวก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับ1เลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3แล้นะครับ3ปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทําสดทําใหม่เป็นสูตรต้นตำรับเมืองปัวหมู มีสิบชุดมีสิบชิ้นนะฮะในนี้เห็นไหมไปแท่งไปแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานก็ได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดสดหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะเนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150าบาทขายมา3ปี ถ้าถ้ามไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่าสนใจพิมพ์ก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาในอ่กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์อยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อัว่วสูตรบ,บ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับ บ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทําไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ220บาทอ่าหชุด220บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่เขว่าสนใจสนใจ,นใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเผ็ด o r r m l l Easy ยุคคนก็ได้นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สําคัญคืออะไรรู้ไหมทําสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทําทั้งแหนมทั้งไส้อวดนะครับอันนี้ก็เหมือนกันขายมาสามสองสามปีละน่าจะไล่กับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้านะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อวดเนี่ยขายทุกวันนะครับปีหนึ่งหยุดไม่กี่วันนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวัน คนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ําแล้วซ้ําอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นความสําเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทําข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก,ก,ก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคานะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส่อวเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ย ได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพเขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์มัลยุคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้220บาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยซูเปอร์เนี่ย,ส,ส,ปปอยสองอันเนี่ยซูปเปอร์เลยนะครับผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนม ยุคนกับไส้อั่วยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช่ยังงี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมได้องอกไหมครับ <S <S คือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทาส่งทาสั่งทําทรงสั่งทําทรง,ง,งมันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทําไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทําไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกว่าทาไมไม่ทําให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่ สามปีครับนะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทําบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทํารถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจํานวนมากนะครับอมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนี่นะน้าพริกคู่กับแคบหมูชุดละร้อยยี่สิบาทชุดละร้อยยี่สิบาท นะครับน้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมี2น้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาราทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาราแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียงนะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมมณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แคบหมูเมียงนะเมียงปัว จังหวัดน่านนำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรมองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมมันคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาเมงดาหรือว่าจะเอาปลา,าชุดละ120บาทนะครับชุดละ120บาทนี่ฮะสนใจก็พิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็อินบ็อกซ์กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า a c e b o o k นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับนี่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ้นำพริกมีสองแบบนะแมงดาก,กับปลาระ,ราะแล้วก็จะมีแคบหมูแบบนี้แถมเข้าไปให้นะครับชุดละร้อบาทนะครับมาต่อกันที่แกงทงเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ําแข็งเป็นสูตรของแม่ผมเองผมมีกินมาตั้งแต่เด็กๆติดมาก นะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะคือกินแกงเลเดี๋ยวคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละร้อยเก้าสิบห้านะครับผมทําเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีนให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีดแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละร้อยเก้าสิบห้าบาทแกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตำรับเลยของบ้านผมอะ นะบ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเ็าจะขึ้นชื่อว่าทําแกงเลยอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทําแกงเลกล่องละร้อยบาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะนะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่าก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่รฟรีซมันก็จะเกาะเกาะตัวหน่อยนะแต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับนี่ฮะนะครับ นะวันนี้ก็มาแนะนําสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีหลายอย่างนะแต่ว่าหลังค่อยเอามาแนะนําให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานน่งนี้ผมก็ต้องกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทําข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อย ไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็น3ปีนะฮะขายผมย้านะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่ทงทุกวันส่ทงทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจําพวกชุมชนนะชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออกไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณียน์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่น นะตอนนี้เราเป็นอันอิซี่ยุคนเป็นอันดับหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจเราเราประทับใจที่เราได้ทํางานประสบความสําเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทําได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ